สวัสดีครับ วันนี้เรา กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะแนะนำเป็นซีรีส์เดียวกับ ไฟฉายรุ่น คาดศีรษะนะฮะ ซีรีส์ใน รุ่นทั้งหมด ของไฟฉายรุ่นนี้มันจะมีสี่รุ่นนะฮะ รุ่นเล็กสุดคือรุ่นห้าหลอด ที่เราได้เคย รีวิวทดสอบกันไปนะ ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่สุด คือรุ่นแปดหลอดนะฮะ มี แอล อี ดี ทั้งหมด หกหลอด แล้วก็ ซี โอ บี สองหลอดนะฮะ รุ่นนี้ แตกต่างจากรุ่นห้าหลอดตรงที่ รุ่นนี้ ใช้สวิตช์แยก ด้านซ้าย จะเป็น ซี โอ บี นะฮะ ตำแหน่งแรกนี่จะสว่างสุด ก็กินพื้นที่แบบกว้างๆ จะเท่ากันเกือบทุกอันนะฮะ ซี โอ บี ก็ใช้หลอดเหมือนกัน อันนี้แรงสุด สเต็ปสอง ก็จะเบาลงนะฮะ ได้พื้นที่กว้าง แต่มองไกลๆไม่เห็นนะฮะ แบบส่องในสถาน ที่ในวัดใน ป่าในเลือกไร่นา ในสวนนี่ก็จะได้บริเวณกว้างๆแล้ว ตัวนี้จะประหยัดไฟมากก็คือ ถ้าปรับตัวนี้ก็จะใช้ได้หลายชั่วโมงนะครับ สเต็ป สามของ ซี โอ บี ก็เหมือนกันคือ เป็นสีแดง สีแดง ในทางประเทศผู้ผลิตเขาบอกว่าสีแดงก็ไล่แมลง ได้ ก็ได้ผลแค่ไหนก็ต้องลองกันดูนะครับ อันสุดท้ายสเต็ปสุดท้ายก็จะเป็นแดงกระพริบ ไว้เปิดในกรณีฉุกเฉิน รถยางยางแตกหรืออะไรเงี้ยข้างทางตัวนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ นะฮะหรือส่งสัญญาณเรียก ก็ได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ในส่วน ซี โอ บี ซึ่ง ซึ่งตัวนี้สวิตช์แยกนะฮะ ส่วนด้านขวานี่ จะเป็นของ แอล อี ดี จะเป็นรุ่น รุ่น ห้า หลอดอย่างเดียวนะครับ ที่ใช้สวิตช์ร่วม หก หลอด เจ็ด หลอด แปด หลอดนี่จะแยกหมดนะครับ อันนี้สเต็ปแรกนะครับ ของรุ่น แปด หลอด แอล อี ดี จะเห็นว่าสว่าง สองดวงกลางนะฮะ สองดวงกลางนี่ก็คือ เป็น ที หก สองดวงนะครับ ให้แสงในแนว ไกลที่ สว่าง โอ้โห สูงครับ ใช้ได้แบบดีเลย เดี๋ยวจะลองเดินทดสอบไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ แค่สองหลอด ที หก แต่ในไฟฉายตัวนี้ ที หก ก็แรงสุดแหละ อีกสี่หลอดที่เหลือมันจะเป็นแบบ เอ็กซ์ พี อี นะฮะ เดี๋ยวดูแสงกันก่อนละกันสำหรับ ที หก สองดวง ใช้แบบ พื้นที่ บ้านนอกบ้านป่า อันนี้เป็นบ้านนอกก็หมายถึงตามต่างจังหวัดนะฮะไม่ได้ว่าคนบ้านนอก ก็ เห็นได้ชัดว่าสว่างดี ไกลนะฮะ ตุ่มน้ำนี่ประมาณสัก ห้า สามสี่เมตรได้ ประมาณ สองสาม เมตรครับ กำแพงนั่นก็ สี่เมตรนะฮะ จะเห็นว่าสว่าง เดี๋ยวผมลองไล่ให้ดู พอยิงเฉียงไปเรื่อยๆก็จะไกลนะฮะ ละ หกเจ็ด เมตรละ อันนี้คือสองดวงนะครับ เปลี่ยนมุมนิดนึง จะสังเกตว่าก็ ใช้งานได้แบบ เพียงพอพอสมควรเลยทีเดียว แค่สองดวงนะฮะ ส่วนสเต็ปสองนี่ก็จะเป็นแบบ สี่ดวงแนวนอนนะฮะ เอ็กซ์ พี อี สี่ดวง แสง ดูแล้วแทบจะเท่ากับสองดวงหลัก แต่จะได้แสงแนวกว้างกว่าเพราะมันเป็นแนวนอนนะ แต่หลักๆก็จะ มองได้พอเพียงพอเหมือนกัน นะฮะ นี่เราจะลอง ฉายไปเรื่อยๆเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะ อ่าเรามา ไม่เสียเวลาสเต็ปสุดท้ายนะครับ อันนี้ทั้งหมด หก หกหลอดนะครับของ แอล อี ดี คือเปิดเต็ม stream ทั้งหมด เห็นว่าบ้านชั้นสองก็สว่างนะฮะ ยังไปไกลก็ยังสว่าง ใกล้ๆหน่อยก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ จริงๆถ้าเป็นที่นากว้างๆก็จะจะดูได้ชัดกว่านี้นะฮะ นี่เป็นบ้านนอกแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็มันจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะ ก็มองไม่ไม่ค่อย ได้ไกลเท่าไหร่ก็เท่าที่จะเห็นเนี่ยครับ อ่า อันนี้คือสว่างสูงสุดนะครับ ผมจะทำเหมือนรีวิวห้าหลอดก็คือ จะลองฉายให้ดูเดินไปดูแล้วก็ โฟกัสให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองดู แต่แบตเตอรี่พวกนี้แสงสว่างก็ ด้วยความที่มันสว่างมากนะฮะเพราะนั้นมันย่อมกินไฟ ถ้าเปิดสุดหกดวงแบบนี้ คิดว่าคิดว่าสอง แบตเตอรี่คุณภาพธรรมดาที่แถมมาในชุด ก็น่าจะได้ สองชั่วโมง ไม่เกินสามชั่วโมงถ้าเปิด สุดนะฮะหรืออาจจะสั้นกว่านั้น ถ้าจะให้ดีหน่อยก็ต้องเลือกแบตเตอรี่ของดี พอสมควรก็จะยืด ระยะเวลาไปได้อีกนะฮะ แบตเตอรี่ดีๆถ้าเปิดสุดก็อาจจะได้ สี่ สี่ชั่วโมง อันนี้เป็นการประมาณคร่าวๆนะครับ อ่า อ่า อันนี้ผมลองแพนให้ดูเรื่อยๆ แสงสว่างกว้างไกลดีฮะ อ่า จริงๆก็อยากจะไปลองที่นาแต่ ตามบ้านนอกนี่ก็มืดมืดเหลือเกินฮะ ผู้รีวิว ก็ก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกัน ก็กลัวเหมือนกันนะ ทั้งหมาทั้ง แขกไม่ได้รับเชิญเยอะแยะ ถ้ามีโอกาส ก็จะ รีวิวคาดหัวรุ่นอื่น ในที่ที่มันโล่งๆกว่านี้ก็ จะได้เห็นชัดเจน นะฮะ อันนี้ก็ถ่ายดูเปลี่ยนมุมให้ดูเรื่อยๆ แต่ก่อนตรงนี้จะไม่มีไฟมันก็จะเห็นชัด แต่นี้ก็ร่วม ยี่สิบ เมตรฮะ ก็ยังสว่างดี อันนี้ก็ สิบ เมตร สามสิบ เมตรได้ครับ ก็ สามสิบ เมตรก็ยังเห็นชัดอยู่นะฮะ ไกลนะครับ มืดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดู อ่า อันนี้ เนี่ยจะมืด ถ้าเปิดเต็มที่ก็ นี่นะฮะ เต็มประสิทธิภาพ ของไฟฉาย ก็ วันนี้ก็ผมขอจบ การรีวิวไฟฉายคาดหัวรุ่น แปด หลอด หก แอล อี ดี สอง ซี แอล วี รุ่นสูงสุดของซีรีส์แนว ไว้เพียงเท่านี้นะครับ รุ่นไว้มีโอกาสหน้าก็จะมาทดสอบรุ่นใหม่ๆกันต่อนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังวันนี้ อันเตอร์ไฟ Headlamp ขอ ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ